晚上好老师
โอเค ตอนนี้เป็นลูกคุณนนท์ละมาช่างหอ พร้อมไหมคะวันนี้สองหน้าหรือว่าหน้าเดียวคะ
เดี๋ยวเอาหน้าเดียวก่อนแล้วกันครับ
สองหน้าเลย อ่ะโอเคเอาหน้าเดียวก่อน
อ่าได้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 ครับได้ครับได้ครับ
บังคับให้เอาสองหน้าทุกคนวันนี้ เอ่อหอวันนี้ขอเป็น มองประมาณนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ชัดอยู่เนอะโอเคขอเป็น เอาบนบนหน่อยแล้วกัน four ก่อนแล้วกัน four
ฟัวอานฟาน
对
ฟอเอินเฟิน
อืม
ฟัว อ่างฟางฟอฟัวเอิงเฟิง
好 อืมผ่าน ขอเป็นจื้อจื้อ
จืออานจาน
อืม
จือเอินเจิน
อืม
จือวินจิน
ยินหรืออะไร
เวินเวิน
อ่านว่า
จือเวินจน
对
จุน จือ อางจาง จือเอิงเจิง จือองจง
โอเคค่ะผ่านอันนี้แยกเสียงนอหนูงองูได้ถูกต้อง ถัดไปนะคะมาเจอกันที่หน้าสามกัน
แขนขาอ่อนแรง
แขนขาอ่อนแหละโอเค เจอคำแรกนะคะคำแรกที่อยากจะให้อ่านเลยก็คือ อีอีแล้วกันเอายีก่อน
เอ่อ ยี อายาหรือเปล่า
อืมถามเราซื้อได้นะซื้อตอบให้เอาไหม
ไม่ไม่ไม่
ให้เราซื้อช่วยไหม เราซื้อช่วยได้นะ
ยา ไม่เป็นไรครับ
ต่อไป
ยัน ยัง ยาว ยง
ฮะ ยงอ๋อ对对
โย
ยง对了对了对了我看
ใจ
老师มองผิด
ใจคอไม่ดี
โอเค
ใจคอไม่ดีเลย
ขอถัดไปนะคะขอเป็น เนื้อ
เนอเอียนเนียน
อืม
เนอเอียงเนียง
อืม
เนอ เยา เนา เนา
อืม หา
เน เยาเนยาวเนา
อืมเนยยาวเราในเมื่อมียีขั้นกลางด้วยใช่ไหมเวลาอ่านก็จะต้องมียีออกมานิดนึง
เยา เยา
ด้วย
เนียว
ด้วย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  เกือบได้ขัดคำนี้ ถัดไปนะคะ
นวล
อืม
โอ้คำนี้จำได้นวล
อ่านว่า
โย นัว
ยังไม่ค่อย
นัว นัว
อ่าโอเค
อู้ใจคอไม่ดีอะ
นัว โอเคเราคือทดสอบแค่หน้าละสองพยัญชนะพอละเดี๋ยวเยอะกว่านี้เป็นลมทุกคน 好的很棒อุ้ยวันนี้คุณนนท์2
我谢谢的ชื่อ จะเป็นแล้วครับตอนนี้ใกล้แล้ว
วันแล้วนะไม่ได้คัด很棒很棒很棒好的拜拜
谢谢的ชื่อ
晚安。